นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจนะครับวันนี้เป็นวันที่สี่เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตรงกับวันจันทร์ขึ้นสามค่ำเดือนห้าปีขานวันนี้เป็นวันอธิบดีนะครับเหมาะแก่การมงคลโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีโทนดำสีม่วงแก่นะครับ สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงคือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำนะครับดอชดาตอบันตักถอฐานตอปโทถอปเท่าและนอนเนนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนู Mindset วันนี้ออสการ์ไวล์กล่าวไว้ว่าอะไรที่ดูเหมือนเป็นความ ลำบากยากเข็น หรือความเข็นใจแท้จริงแล้วมันมักแฝงไว้ด้วยสิ่งดีๆที่มีอยู่ภายในนะครับขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ